สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเทียบกันระหว่าง เจ็ดสิบ mai dash cam นะครับ A สี่ร้อย และ หนึ่ง S นะครับผม สองรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ โอเค ผมจะเดินถือถ่ายนะครับ โดยที่ไม่ได้ผ่านกระจกหน้ารถยนต์นะครับ จะทำให้เห็นภาพแบบชัดเจนที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีให้ดูกันนะครับ เป็นรีวิวแยกของกล้องแต่ละตัวนะครับ สามารถชมได้นะครับ เลือกคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนะครับผมทดสอบนะครับกล้องหน้ารถนะครับผมทางด้านซ้ายนะก็จะเป็น เจ็ดสิบ ไมล์นะ A สี่ร้อย นะฮะเราลองก็ลองฟังกันดูนะครับ ฟังเสียงกันด้วยนะครับผมเออจะประมาณนี้นะอันนี้ผมจับด้วยมือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้ power bank เสียบเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะโยกๆสั่นๆนิดนึงนะฮะไม่มีตัวจับลองดูคุณภาพนะครับ เทียบกันดูนะสองตัวนี้ ดูเรื่องของสีสันดอกไม้นะฮะระยะมาโครนะฮะโอเค
ไม่ต้องใช้บัตรใช้แอปเนี่ยกดสั่ง
นั่นแหละคือปัญหา
เอาสั่งปุ๊บก็สแกนสแกนเสร็จมันก็จะเด้งเงินออกมาให้
นั่นแหละคือปัญหา
มันเป็นปัญหายังไงอ่ะ
ปัญหาตรงที่ว่าตู้มันจะต้องเป็นตู้มันไง
อ๋อเออ
แต่ถ้าบัตรนี่เสียบได้ทุกตู้อะ
ถ้าอย่างเช่นเองมีก
ตรังเปิดเผยว่าสถานศึกษาทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดตรังพร้อมเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันพรุ่งนี้ โดยจังหวัดตรังได้สร้างความมั่นใจแก่นักเรียนครูผู้ปกครองและชุมชน ถึงความปลอดภัย ซึ่งทุกโรงเรียน